สวัสดีครับสำหรับวันที่ 15 สิงหานะครับ น้องทองวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับ นะหลังจากเมื่อวานนี้นะครับที่เขากดราคาลงมานะครับ ลงมาต่ำสุดที่เท่าไหร่ครับ ลงมาต่ำสุดบริเวณแถวแถว 3329 นะครับ ตรงนี้เลยนะคาดการณ์ มุมมองวันนี้เป็นอย่างไรวันนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเขาพยายามจะขึ้นนะครับ แต่เขาอาจจะไปติดบริเวณแถวๆนี้ก่อนนะ 40 กว่าๆนะครับ ถ้าจะไปต่อนะครับ สวยๆเนี่ยลงมาเนี่ยต้องไม่หลุด 37 อะไรประมาณนี้นะ แล้วขึ้นไปเจอสำคัญที่ 56 แถวแถว 50 ที่จะต้องผ่านไปให้ได้ ถ้าไม่ได้ก็ อาจจะลงมาที่ โซน นี้ก่อน นะครับโซนนี้ก่อนโซนนี้อยู่เท่าไหร่นะครับ โซนนี้อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 24 ถึง 19 นะครับ และอาจจะมีเด้งนะครับ เด้งเด้งนะ เด้งเด้ง แล้วลงต่อ อันนี้แบบที่ 1 นะครับ ลงได้ลึกถึงตรงนี้เลยนะ แบบที่ 2 คือถ้าเขากลับขึ้นไปเกิน 50 56 ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะไปติดตรงแถวบริเวณ 60 65 นะครับ แนวสำคัญเดิม 80 นะครับ แล้วก็ 95 นะครับ มุมมองประจำวันนี้ก็เป็นเช่นนี้ หรือเขาอาจจะ sideway นะครับ sideway อยู่ในกรอบ ทั้งวันเลย นะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่รู้มีข่าวใหญ่ตอน หัวค่ำหรือเปล่านะครับ ถ้ามีผมยังไม่ได้เช็คนะ ก็อาจจะเนี่ย sideway ในกรอบนี้นะครับ ก็จะมี ราคาให้เรา เข้าออเดอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 จุดขึ้นลงนะครับ มุมมองประจำวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้โซนที่ละเอียดได้ซิกที่ละเอียด กว่านี้นะครับ แอดเข้ามาเลยนะครับที่ @008 ดิมมากนะครับ เข้ากลุ่ม LINE แอดของเรามา บ้านเขียวของเรามานะครับ สวัสดีครับ